วีเจจ๋าเปิดแชทข้อความสุดท้ายก่อนแตงโมเสียชีวิตยิ่งอ่านก็ยิ่งน้ำตาไหล วีเจจ๋าได้เปิดเผยข้อความแชทสุดท้ายที่มีโอกาสได้พูดคุยกัน เคลียร์ใจกับนักแสดงสาวรุ่นน้องอย่างแตงโมนิดาพัชรวิรพงศ์ก่อนที่เธอจะเสียชีวิต พบว่าช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา แตงโมนิดาก็ได้ทักเข้ามาพูดคุยกัน และมีการขอโทษกันไป ซึ่งบางช่วงบางตอนบอกว่า ชีวิตนี้ไม่อยากสบายใจกับใครแล้ว อยากมีชีวิตยิ้มยิ้มขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในทุกๆวัน โดยสาวจ๋าระบุอีกด้วยว่า เอาใจช่วยกันมาตั้งแต่วันแรกที่ทราบข่าว และใจหายที่สุดท้ายแล้วน้องก็ได้จากไปจริงๆ และสะเทือนใจกับหลายๆสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อปีใหม่โมก็เพิ่งทักมาเสียดายเรายังไม่ทันได้ออกกำลังกายด้วยกันเลย สัมผัสได้มากๆว่าปีนี้โมอยากเริ่มต้นชีวิตดีๆ อยากสบายใจกับทุกคน และมีชีวิตที่กำลังมีความสุข เสียดายที่ช่วงเวลามันสั้น และวันนี้น้องไปอยู่กับคุณพ่อบนสวรรค์แล้ว ขอให้มีแต่สิ่งสวยงาม เรื่องของโมได้เตือนใจพวกเราทุกคนว่าสิ่งสำคัญในการมีชีวิตอยู่ คือการทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองและคนรอบข้าง คิดดีทำดี แล้วเมื่อเราจากไปเราก็จะจดจำแต่สิ่งดีๆของกันและกัน